ครับ มาตรวจเช็ค ถังพ่นยากันนะครับผม ลูกค้าบอกว่าไฟก็ไม่เข้าปั๊มก็ไม่ทำงานนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คที่ไฟและก็ดูที่ปั๊มด้วยนะครับผม มาถอดฝาด้านล่างกันดีกว่าเลยครับ เกิดจากสาเหตุอะไร ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับไม่ทำงานนะครับไฟตัวนี้ไม่โชว์เลยนะครับ ไฟไม่โชว์เราก็ต้อง รื้อดูด้านล่างจะมีน็อตอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนน็อตสองตัวนี่ผมได้รื้อออกแล้ว เหลือแต่ข้างบนเหลือแต่สองตัว ยังไม่ทันรื้อเลยครับ ก่อนอื่นผมก็จะต้องเช็คที่ปั๊มก่อนนะครับเพราะว่าปั๊มนี่สำคัญมากนะครับ ถ้าปั๊มไม่ขึ้นน้ำก็ไม่ขึ้นนะครับเรื่องกระแสไฟคงไม่ยากหรอกครับผมเพราะว่ามีแต่สวิตช์และโวลุ่มเร่ง เท่านั้นครับ ตรวจสอบ ตัวใหญ่ก่อนเลยครับ ตัวหัวใจของมันเลยแหละครับตัวนี้ เราก็ต้องตรวจเช็คดูนี้ก่อน เสียของมันเพราะว่ามันใช้การมานานนะครับ กินไฟ12 โวลต์นะครับไฟ12 โวลต์ สายตัวนี้ก็ต้องถอดออกด้วยครับเวลารื้อปั๊มจะได้ออกง่ายๆ ครับผม ทีนี้ก็ใช้คีมหนีบเข้าไปนะครับกดล็อกนะครับ แล้วก็ถอดออกมาดูเช็คครับ โอ้ปั๊มสงสัยทำมาแล้วครับนี่ตัวนี้ ต้องเช็ค ตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์นะครับสวิตช์ ตัดต่อระหว่าง ตัดต่อแรงดันของปั๊มนะครับ ถ้าปั๊มหรือ มือจับกด พ่นยานะครับ พ่นยานะครับถ้ากับตัวนี้เราปล่อยปุ๊บ มันจะ น้ำจะไม่ไหลมันจะมาน้ำจะไม่ออกฝักบัวนะครับไม่ออกตัวนี้นะครับ ไม่ออกตัวนี้ มันก็ดันให้สวิตช์ตัดได้นะครับ นี่สวิตช์ครับผมเป็นสวิตช์ เช็คปั๊มดูครับ ปั๊มนี่ เราก็ต้องถ้าไม่มีแรงดันของน้ำนี่ ปั๊มก็สวิตช์ก็จะแตะกันนะครับ มันจะทำให้ปั๊มทำงานตลอด ถ้าไม่มีน้ำ พอเวลาเราเปิดสวิตช์ไฟก็เข้า เปิดสวิตช์ไฟเข้านะครับเข้าแล้วก็เลี้ยงปั๊มตลอดถ้าไม่มีน้ำอยู่ในถังนะครับ เราก็ต้อง เช็ค ระหว่าง ปั๊มก่อนนะครับ ตั้ง เช็คโอห์มครับเช็คโอห์มของ ครับ ตั้งไว้20นะครับผม 20K แล้วก็ ตัวสายสีแดงจะเป็นสาย B บวกนะครับ สายแดง B บวก ส่วนสายเหลืองนี่จะเป็น นิวสายลบนะครับสายลบหรือนิวตันนะครับ เราก็ต้องเช็คนะครับ ตัวนี้มันมาหาปั๊มอยู่แล้ว ครับมีโอห์มนะครับ มีโอห์มครับ ดูใหม่นะครับ มีโอห์มนะครับ แล้วเราก็มาเช็คขั้นตอนต่อไปครับ เช็คสวิตช์ด้วยนะครับ สวิตช์ทำงานหรือเปล่า สวิตช์นี่ก็ต้องเปิดนะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊กสำหรับไว้ถ้าชาร์จแบตเตอรี่นะครับปลั๊กตัวนี้ ระหว่างแดงเหลืองนี่เป็นสวิตช์นะครับไปเป็นปลั๊ก ชาร์จนะครับชาร์จแบต ส่วนสวิตช์จะอยู่ด้านข้างล่างนะครับ เราเช็คที่สวิตช์ครับ นี้ผมปิดอยู่ผมเปิดอยู่นะครับ ถ้าปิดครับ จะ0 โอห์มนะครับถ้าเปิด ครับ ครับมีโอห์มนะครับ มีโอห์มนะครับ ครับมีโอห์มนะครับแต่ว่าสวิตช์ไม่เสียนะครับ ปั๊มนี่ก็มีสิทธิ์ บ่อยเสียบ่อยนะครับด้านในจะเป็น ถ้าฝุ่นละอองเข้าไปจะไปเกาะที่ หน้าปั๊มจะทำให้น้ำออกช้านะครับ ถ้าน้ำออกช้าแรงดันมันก็ ไม่คงที่ ปั๊มก็ทำงานตลอดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเดินนะครับ ต่อมาขั้นตอนง่ายๆก็ ลองหาแบตลูกใหม่มาเปลี่ยนดูนะครับ เดี๋ยวไปหาแบตมาลองก่อนนะครับ หลังจากผมถอดแบตเก่าออกแล้วครับ ก็เอาแบตใหม่แบตเก่าไม่รู้ซาบาครับ SARSAB ครับ ยี่ห้ออะไรซาบาเลยนะครับผม <laughs> ส่วนตัวนี้หม้อแบต มือสองนะครับ เราต้องมาลองไฟก่อนวัดไฟดูว่า มันมีไฟไหม ตั้งไปที่ เช็ค200โวลต์นะครับ DC ดิจิตอล เครื่องวัดดิจิตอลนะครับ อันนี้จะเป็นสายลบนะครับ สายสีดำเป็นลบ เราก็จะวัดดูไฟดู ไฟมีอยู่นะครับ 12 โวลต์นะครับ เราก็ลอง เสียบตัวนี้เลยครับ สายเหลืองสำหรับ แบตนะครับขั้วลบ ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ โอ้ทำงานแล้วผม ปั๊มทำงานแล้วครับ ครับแบตทำงานเอาแบตใหม่มาใส่แล้วทำงานนะครับ ก็สรุปว่า ไฟไม่เข้าก็เกิดจากสาเหตุแบตหมดนะครับ แบตไม่ได้ชาร์จนาน กระแสไฟยังคงที่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับ ครับหยุดทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววอลลุ่มเร่งนะครับ ด้านข้างจะเป็น ตัวนี้เป็นปลั๊กเสียบชาร์จ ตัวนี้วอลลุ่มเร่งลดเร่งนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผม ก็คลิป ก็ต้อง ดูตรวจดูตัวนี้ด้วยนะครับว่ามัน จะ มี